โอ้ย ฟ้าก็ร้องฮือๆ สวัสดีตอนมืดๆ ค่ำๆ จ้าพี่น้อง สองผัวเมียหาอยู่หากินจ้า ตอนนี้กำลังสิไปยามเบ็ดจ้าพี่น้องจ้า ฝนกะทำท่าสิตก ฟ้ากะเหลื่อมอยู่ค่ะ เปิดโทรศัพท์มากับปิดโหมดเครื่องบินอยู่นะคะ เฮาสิไปยามเบ็ดกบเบ็ด 19 หลังหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย เบ็ดฮ้าง ใส่นี่แหละแถวหนองนี่แหละจ้า ไผสิบ่ทันนอนก็ลุกขึ้นมาเบิ่งก็เด้อจ้า ว่าสิหมานบ่ ว่ากลางคืนเฮาสิหมานบ่ หรือว่าสิถ่าหมานตอนเช้าคือมื้ออื่นบ่ นะคะ มาสองคนนะจ๊ะ มีกระป๋องไส้เดือน หมานหมานบ่จ้า เลขบ่ถืกก็ไปหาใส่เบ็ดใส่ก้างนี่แหละพี่น้องเอ๋ย ใกล้สิฮอดหม่องใส่แล้วค่ะ ถ้าลุ้น ถ้าลุ้น หมานบ่จ้า โปรดโปรดจ้า คือบ่ถืกศีล สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีเด้อ
ของสิหมานบ่ ทำไมอ่ะ มันหากินรอบดึกบ่เฮ้ย คือบ่ถืก
อุ๊ย
กบมันตนจุ้มเจียมจุ้มเจียมอยู่นะ มันค่ำอยู่นะ มื้อนะฉันฮื้อเบ็ดลืมหลังหนึ่ง มันเหลือแต่กระปางหัวปลา มองนี่นะ อ๋อ กลางคืนมันบ่ทันกินบ่ มันถ่าฝนตกก่อนบ่พี่น้อง มื้อนั้นฝนตกนะคะ โอ้ นี่จ้ะ อ้าว เดี๋ยว อันตราย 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 อันตราย
ตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่อยู่จ้ะ
เห็นเยอะ
ก็ออกติไฟนะ
โอ้ย ฟ้าก็ฮ้องฮือๆ อยู่
เอาไว้เนี่ย ฟ้าฮ้อง ฟ้าเหลื่อมแฮงเลย
มันมาฮอดเฮาดอก มันก็ไกลอยู่ ขี้กระเดือนก็อืดอืด อุ้ย หมาน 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 เดือนก็มีสี่ห้าโตนี่จำกัดนะคะ มันไปหลอนเนี่ยสิได้เก็บเบ็ด เบ็ดขี้เหนียงกับหมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มากินน้ำด้วยจ้า หลังนี้ยังไม่ออก ไม่มีแต้ม
ฟ้าเหลื่อมแฮงนี่พี่น้อง ฟ้าเหลื่อมแฮงเลย
อุ้ย ตัวใหญ่ อุ้ย ตัวใหญ่
กบใหญ่พี่น้อง
ใหญ่จังเลย ป๊าด ตัวนี้แล้ว นี่แล้ว ลืมเบ็ดนะ แคปดู
กะหันหน้ามันติก็เอาไฟออก
นั่น น้องเอ้ย อย่าฟ้าวนอนเด้อจ้า ลุกมาเบิ่งนะคะ นางได้กบนี่จ้า
ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
อุ๊ย โอ้ย มันหลุดมา พี่น้อง หักขาแล้ว เอา คือเป็นแล้วนี่ อันนี้ค่ะ
หักขาแล้วเพราะว่า
คาดว่าหลุดมือ
หลุดมือยังตัวเองใส่กระของบ่นี่แน่ แทนที่สิตั้งกระของนี่ดีก็ใส่ ผัดยัดลงกระของ กระของแขนอยู่ในขาผัดหักแล้ว มันสิบ่มากินดอกบัดนี้ แต่มันสิไปใส่ มีแต่มันสิไปต่อขาหั่นแหละบัดนี้
โอ้ย
แทนที่สิวางกระของอยู่เทิงยัดสิ
มันมื่นเฮ้ย มันหลุดโลด โอ้ย ข้าแต่อยากอวดพี่น้อง อย่างสั่งใจเด้ นี่มันเลือกไปกระเป๋า โอ้ย ไปซ้ำ
หักขา ขาด ก็ถือว่ามันบุญมีอยู่ หักขามันแล้วล่ะ ผัดลงน้ำคือเก่า เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ย
เห็นบ่ เห็นบ่ นางปล่อยกบคืน หักขาแล้วนางก็ปล่อยคืนพี่น้อง
โอ้ย
ไปพี่น้อง มันบ่มากินใหม่แล้ว หักขามันแล้วมันกระโดดบ่ได้บัดนี้ มันโดดบ่ถึงแล้ว มันโดดบ่ถึงเบ็ดพี่น้อง มีแต่มันไปต่อขาแล้วบัดนี้
เนี่ย จะเดือนก็สิพออยู่ว่า โอ้ เสียดายเด้
ตัวบักใหญ่
กินแล้วจังหวะร้อน อันนี้คือมากินใหม่นะจ๊ะ
ยัดลงกะของ บ่แม่นหยังดอก ยัดลงกะของ มันบ่ทันละลงฮอดกะของซ้ำ
ของมันนั่นนี่ดิ
ผัดปล่อยมือ นางคิดว่ามันลงกะของแล้วเด้ล่ะ
เห็นหูบ่ ว่าฝนตกมันจะมากิน โอ้ย มาได้เด้ เฮ้ยเว้ย เฮ้ย บ่มีกบบ่ มากิน อีปลาดุกนะ เฮ้ยเว้ย
กบอยู่ในหนองมันตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
ได้ก็บ่ได้
กบหนองมันตัวใหญ่
ฟ้าก็เริ่มมากๆ เริ่มมากมองมองเหลี่ยมลายสีแสงอ่อน นี่เป็นจักหลังวะ อีกห้าหกหลัง นี่คือเก้าหลังนี่พี่น้องเอ้ย ได้สองตัวปล่อย ขาดจาน
ฟ้าเหลื่อม ฟ้าฮ้องทึมๆ ทึมๆ อยู่พี่น้อง ฝนสิเทลงมารอบดึกมั้ง
แม่นมื้อนั้น
เพราะว่าวันนี้มันฮ้อนผิดปกติ มันฮ้อน มันฮ้อนผิดปกติเด้อพี่น้องมื้อนี้
มันก็จะมากินเลยจ้ะ
มันบ่ได้ตัวทดแทนแล้ว
นี่แล้วเฮ้ย มันสิซอยเนาะ มันจะบลาอยู่ อยากกิน มันจะซอยเนาะ มันจะสิเดินโอ้โห โอ้ ยามยามนี่จะเบิดไว้เบิด มันก็สิมาอันเทื่อละโตตอนกลางคืน ซอยเนาะ ซอยเนาะ เดี๋ยวมีหลังเดียว โอ้ ตายเลยนะ กบลง กบน้ำกับบ่ทัน มีแหมาคือเอาได้ นี่จ้า เอาเนาะ
บ่ถืกบ่หยัง
มีกบมีเขียดก็ซอยหม้อใช้ไปเลยครับ ซอย
มืดเด้
โอ้ย ปลาที่มันจะขึ้นมา
กบหรือปลานะ
กบบ่คือเกี่ยว อ๋อ กบ ปลาอีหยังอันนั้นน่ะ ปลาค่อน้อยเถอะ เออ คือปลาซิวว่าคือตัวโลงแท้ ไม่มีอะไร โอ้ย
ไป ไป
เสียดาย กบน้อยจ้อยตัวเดียวค่ะพี่น้องเอ้ย
ได้กบสองตัว ปล่อยตัวหนึ่ง ตำบักถั่วพี่น้อง แล้วกินข้าว
กินข้าวเยอะเลยพี่น้อง
กลับขึ้นมาเลยพี่น้อง กบสองตัว เอาตัวหนึ่งผัดปล่อยตัวหนึ่งพี่น้อง
ปล่อยตัวหนึ่งต่อเอาหมู่มันมื้ออื่นจ้า
บ่ว่ามื้ออื่นมันสิมากินหรือบ่
มันก็บ่มาแล้ว
บ่มาแล้ว เพราะว่ามันหักขามันล่ะ
ตัวใหม่มากินจ้ะ เสียหลายจังเลย ขอบของมันก็แต้ว คันฝนตกจะว่ามากินดีไปจักหน่อย
ฝนก็สิตกพี่น้อง เพราะว่าเดิกๆ หรือว่ามื้อ หรือว่าใกล้สิแจ้ง บ่จักมันสิถืนมาฝนพี่น้องเนาะ เพราะว่าสงสัยทางนั้นตกล่ะ
นี่เรากินค่ะ ตำถั่วจ้า หวยไม่ถูก ถูกหวยแดก
ส่วนนั้นนี่ก็คือปลาแดกพี่น้อง ปลานี่เราเฮ็ดปลาแดก ปลาที่ได้นั่นล่ะพี่น้อง ปลาในโต่งเจ้าของ เพราะว่าบ่ได้กิน
ลงไปเยี่ยมเติมได้อยู่ดอก
นี่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
ว้าย กินข้าวเด้อพี่น้องนะ ข้าวเด้อนำกัน นอนพรุ่งนี้ค่อยไปยามต่อ แวะทานอาหารแลง มาเด้อ มาเด้อ พญาคำอิ่มหรือบ่ อั่วนะคะ อั่วหมู ฮ้องคืออยากฮ้องสั่งฮ้องลาคน มันฟักบัวกับเก็บไว้เฮ็ดมื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้มันค่ำ คาแต่ลุ้นเลข แต่ก็บ่ได้ตามหวยลาวหวยเวียดดอก หมดงบ ออกโลด ออกหยังก่อน เป็นนี้เขา ยายบัว เพิ่นฝันเนาะ เพิ่นโทรมาให้เจ้ศรีซื้อให้ ซื้อแต่ 13 กับ 313 ลักกะจับถืก โอ้ย มันเปิดแล้วมันออกข้างล่างเลย ซื้อเลขบ่กลับจ้ะ มีใช้คนเรามักเป็นแบบนี้ บ่มักซื้อเลขกลับ เพราะว่าส่วนมากเขาจะซื้อเป็นนามสัตว์นำนี่เลยนะ จริงๆนะเนาะ โอนกับพันบ้านหลังเก่า บ้านหลังเก่าอยู่ นี่เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์อยู่ ก็หวยอันเก่า หวยตัวเก่า บ่ได้สนค่ะ ถ้ามันมาล่าเยอะนางเสกบอก
เออ ถาม นางอารมณ์บ่ดีวันนี้
คือหัวนางอารมณ์บ่ดี มันบ่ถูกหวยหรอ
ถ้านางถูกนางก็ต้องเอาออกคลิปแล้ว ฝันน่ะคือก็แปลบ่เป็น
จะบ่ฮู้ว่าลาวออกนะ
โอ้ ที่ฝันว่าพ่อน้องวินชี้บอกมื้อนั้นนะ แต่ที่ฝันน่ะ แต่ฮะ แปลเป็นคือว่าเนาะ บ่คิดว่ามันสิออก 56
ที่จะไปเพิ่นค่ะ 50 เดือน 5 เดือน 6 เนาะ <laughs> แบบมันออกแล้วแปลนไปเนี่ย แปลนก็คือ
สะออนคนที่ถืก เห็นเขา
จังหวัดใด
เห็นเขาโพสต์ลงอะนะ สามตัวหน้า แล้วก็สามตัวหน้าตัวหลังถืกอะ สะออนอยู่ เท่าไหร่วะ 15 คู่บ่นี่ละ ประมาณนี้บ่ เท่าไหร่ล่ะลืม
รางวัลที่ 1 อยู่จังหวัดใดเด้งวะ
สะออนอยู่เนาะ
เรานะขอแค่สืบสองตัวก็ยังไม่ถูกเลย กินหยอมเลยพี่น้อง อันนี้คนละข้อ ไส้อั่วคนละข้อ ทางเงินซื้อเลย ใช้เงินไว้ใช้กลางวัน
แชทบอกแม่ดูกัน
ล่างด้วยบ่
ว่าเงินออกจ้า เป็นสิว่าจังได
ขอล่างด้วยบ่ คือบ่ได้ก็คือปอนลงปอง
คนเขาถืกเขาก็เล่นหลายคือว่าเนาะ เข้าใจเนาะ อีหลีแหละ มันก็ว่าพันถืกว่าดีเอาตัวนั้น ข้อยก็เคยซื้ออยู่แต่ก่อน งวดหนึ่ง 700-800 อะ แล้วถืกนะ 20 บาทนะ กว่าสิถืกนะ ซื้อหลายอยู่
ซื้อเลย เลข 100 คู่ก็ซื้อไปละ 50 คู่
คือว่าเนาะ 20 บาทอะ คูณไปคูณมาก็เบิดเท่าไหร่ล่ะ
แค่ตอนประมาณนั้นมันเป็นชีสนะครับ ช่วงมันถั่ว พอ นอนหลับเนาะ
เจอกันมื้ออื่นครับพี่น้อง
ถ้าไปอยากได้ตั้งแต่มื้ออื่น